ทำแป๊บเดียวได้แป้งปอเปี๊ยะเยอะเลยค่ะเพื่อนๆ แค่มีกระทะใบเดียวก็ทำได้แล้วนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานชวนทำแป้งปอเปี๊ยะ สูตรไม่ต้องเลอะมือ ได้เนื้อแป้งนุ่มหนึบแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ใช้แค่กระทะใบเดียวเองนะคะ ขั้นตอนแสนง่ายเลย เอาแป้งปอเปี๊ยะมาใส่ไซไหม หรือว่าจะเอาไปห่อแป้งปอเปี๊ยะสด หรือปอเปี๊ยะทอดนะคะ สูตรนี้ดีมากๆ ทำง่ายด้วย ขั้นตอนเป็นยังไงมาดูกันเลยค่ะ ขั้นตอนแสนง่ายเลยนะคะ เจ๊ปานจะเตรียมแป้งสาลีอเนกประสงค์ อันนี้แบบว่าทำน้อยก็ประมาณหนึ่งร้อยกรัมก็พอค่ะ เทใส่ลงไปในถ้วยปรุง ผสมเกลือป่นเล็กน้อย แล้วก็ใส่น้ำตามเลยนะคะ น้ำสะอาดน้ำเปล่านะคะ ค่อยๆใส่นะคะ เราจะคลุกเคล้าให้แป้งเนี่ยเขาละลายกับน้ำ แล้วก็ความเหนียวเนี่ยก็ต้องเอ่อพอดีพอดีนะคะ ไม่เหนียวเกินไปแล้วก็ไม่เหลวเกินไปค่ะ คลุกเคล้าแล้วคนให้แป้งกับน้ำเนี่ยละลายเข้ากันนะคะ ได้ความเหนียวข้นประมาณนี้เป็นใช้ได้นะคะ เจ๊ปานก็จะใส่เพิ่มมาเป็นอันนี้ค่ะ น้ำมัน น้ำมันพืชนะคะ ใส่ลงไปสักครึ่งช้อนโต๊ะ ประมาณนี้ เวลาที่เราเอามาทำเปาะเปี๊ยะเนี่ย เขาจะได้ไม่ติดตัวกระทะ เราก็จะคนให้น้ำมันเนี่ยเข้าเนื้อกับแป้งเลยนะคะ เสร็จแล้วเปิดไฟกลางไปจนถึงอ่อนนะคะ ประมาณนี้ เราไม่ใช้ไฟแรงมากนะคะ ใช้กระทะเทฟลอนนะคะ วางลงไปเลยค่ะ กระทะเริ่มร้อนแล้ว เราก็เอาเปาะเปี๊ยะทาลงไปเลย แป้งเปาะเปี๊ยะที่เราทำเอาไว้นะคะ ใช้แปรงทาให้ทั่วๆเลยค่ะ ไฟอ่อนๆ เราก็จะได้แผ่นเปาะเปี๊ยะ ความหนาความบางตามชอบเลยนะคะ เปาะเปี๊ยะด้านล่างสุกแล้วก็ใช้ตะหลิวหรือไม้พายอะไรก็ได้นะคะ แซะแป้งเบาๆ เพื่อที่จะกลับด้านให้ด้านบนเนี่ยโดนกระทะด้านล่างด้วยเช่นกันนะคะ จี่ไฟไม่นานค่ะ แป้งปอเปี๊ยะก็สุกแล้ว เนื้อนุ่มมากๆ โอ้โห น่ากินมากเลย ค่อยๆทำไปเรื่อยๆ จนกว่าแป้งจะหมดนะคะ สูตรนี้ทำง่ายไม่เลอะมือด้วยค่ะ สูตรนี้ดีมากเลยค่ะ ไม่เลอะมือด้วย แล้วก็ที่สำคัญนะคะ เราไม่ต้องเอ่อจี่แป้งในกระทะให้นานเกินไป เพราะว่าแป้งเนี่ยจะได้ไม่กรอบ แล้วก็เนื้อแป้งยังนุ่มอยู่นะคะ เท่านี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ได้แป้งเปาะเปี๊ยะ โอ้โห เยอะแยะเลย เนื้อแป้งนุ่มมาก อันนี้เลยนะคะเพื่อนๆ เอาไว้ห่อสายไหมอร่อยมากบางทีซื้อมาเขาให้แป้งน้อยอะสายไหมเยอะ หรือว่าเพื่อนๆจะเอามาห่อเป็นเปาะเปี๊ยะสด เปาะเปี๊ยะทอดนะคะ น่าทานมากๆเลย เดี๋ยวเจ๊ปานม้วน ขอชิมหน่อยนะคะว่ารสชาติเป็นยังไงบ้าง อื้อหือ ทานเปล่าๆยังอร่อยเลยค่ะ บอกเลยว่าง่ายจริงสูตรนี้ เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ เจ๊ปานว่าบางทีเนี่ยเราไม่ต้องไปซื้อเปาะเปี๊ยะหายาก แผ่นแป้งแบบเนี้ยทำเองง่ายๆ แค่กระทะใบเดียว แล้วก็ไม่ต้องเลอะมือด้วย สูตรทำง่าย เจ๊ปานขอตัวเอาแป้งไปห่อทำปอเปี๊ยะทอดก่อนนะคะ ฝากเพื่อนๆติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ